สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman dot exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดตราดครับ เมื่อคืนเนี่ยเราพักกันที่นี่นะครับเนี่ยกับพักกับพี่แดนจาก Dad Eating นะครับผม
สวัสดีครับ มาอีกแล้ว
อ่า
ปกติเขารีวิวที่พักกันอ่ะเขามาตอนมาเขาถ่ายกันตอนมาถึงใช่ไหม
อืมเพราะมันยังสวยอยู่
ไอ้ ไอ้นี่คือเมื่อคืนเรามาค่ำตื่นมาก็เลยอ่ะเรามาแนะนำให้ดูกัน
อืม
ที่นี่นะครับ ชื่อว่าตราดธารา รีสอร์ทนะครับ นี่ครับ ดูป้าย
อ๋ออ้าวป้ายไปไหน
คือใหม่จริงป้ายยังไม่เสร็จ
ใหม่จริงเขาเพิ่งเปิดตั้งแต่วันที่สามเมษายนนะครับ วันนี้วันที่สิบสอง
ใช่ ใช่
อืม
เนี่ยถ้าสังเกตนะ ทุกอย่างใหม่มาก แม้กระทั่งศาลพระภูมิขาวจั๊วะ
อืม ใหม่จริงนะครับ
เรากวาดตามองไปเนี่ย เราเห็นแล้วล่ะว่าเขาเพิ่งเปิดจริงๆนะครับ
อืม ใหม่จริง
อ่ะ แนะนำกันตั้งแต่ที่จอดเลยแล้วกัน ที่จอด ดูด้วยตา น่าจะยี่สิบกว่าคัน
อืม
อืม ที่จอดเยอะอยู่ พักที่นี่นะเขามีสองราคา หนึ่งพันบาทกับ หนึ่งพันสามร้อยบาท หลังจากที่เราได้ดูเนี่ย
อืม
ห้องหนึ่งพันก็คือตึกนู้น
อืม ห้องเล็ก
อ่า ใช่ แล้วก็ห้อง พันสามร้อย คือที่เราพัก แต่ว่าเดือนเมษาเนี่ยเขามีโปรโมชั่นอยู่ ลดราคา
ๆ ครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ไม่ถึงอ่าสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ห้อง หนึ่งพัน เนี่ย ตอนนี้จะเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ตัวห้อง พันสามร้อย อ่ะ เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าฮะ
อ่า วันนี้เราก็เลยนอนห้อง เจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะ
อืม ห้องดีสุด
ถ้าใคร ถ้าใครมาทันเดือนนี้ก็ได้ลดเยอะนะ
อืม
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพาไปดูครับ
ไปดูข้างในดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูที่เช็คอิน
อืม อืม คือที่เนี่ยมันดูใหม่ไปหมดทุกอย่างเลย
ใหม่ ใหม่หมดเลย
นะ เออ ถ้ามาตอนนี้ก็แบบ
นี่นะก็เช็คอินกันไปตรงนี้
ของดีครับ ตรงนี้เป็นโซนเช็คอิน
ก็
โซนแอดมิน
อาจจะยังมีว่างๆโผล่อะไรอย่างนี้ก็ปกตินะ
อืมปกติ
เราเพิ่งทำอ๋อนี่มีห้องน้ำตรงนี้ของเราที่
มีห้องน้ำด้วยนะครับห้องน้ำตรงล็อบบี้นะครับ
อ่ะมาที่โซน นิดหน่อย ตรงนี้คือโซนที่เราพักกัน ห้องห้องพันสามห้อง วี ไอ พี ก็จะมีสวนตรงกลาง แล้วก็เป็นห้องฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อืม
ทางเข้าห้องจะอยู่ด้าน
หลังของห้อง
อยู่ด้านหลัง อ่ะ แล้วก็เป็นระเบียงออกมาเนี้ย ไว้นั่ง
อืม
ตัวสวนเนี่ยเขาก็ทำเป็นเสียงน้ำนะ อันเนี้ยชอบตรงที่มีเสียงน้ำ เขาจะเป็นห้องสองฝั่งอย่างเงี้ย แล้วก็เดินเข้าจากด้านข้าง ระเบียงจะมาเจอกันตรงกลาง มีสวนตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัวสวนเขาก็ยัง ยังไม่ได้เก็บงานนะ ก็
อืม
เดี๋ยวคงปูหญ้าคงอะไรเพิ่มแหละ
ยัง
แต่ว่าก็ชอบคอนเซ็ปต์นะ เขาใช้เสียงน้ำเสียงอะไรเงี้ย มันดูผ่อนคลายดี
อืม
อ่า เดี๋ยวพาไปดูห้อง
เออ ไปดูห้องเราดีกว่า ห้องจริงนะครับ คือพักกันเมื่อคืนเนี่ย ค่อนข้างรู้สึกว่าห้องแบบสบาย คุ้มราคามากๆนะครับ ช่วงยิ่งช่วงลดนี่คือแบบคุ้มสุด
เยี่ยมมาก
เออ คุ้มมากนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
นี่แอร์ใหม่คลิปเลย เนี่ยทางเข้ามันก็จะอยู่ด้านด้านนอกนะ อ่ะ มา ใช้คีย์การ์ดนะครับ
อืมมีคีย์การ์ด
อ่า
อ่า
โอเคอ่ะ ทีนี้เนื่องจากมันเป็นการ เรียกว่าอะไรดีอ่า customer review นะ
อืม
<laughs> อันนี้คือห้องเราใช้งานมาแล้วนะ <laughs> มันเลย อาจจะไม่
ห้องจริงห้องจริง
ห้องจริงอยู่จริงนอนจริงอ่ะเข้ามาดูกันในห้องนะนี่
อ่า
เราเดินเข้ามาเราจะเจอ นี่เลย
โอ้ความกว้างนะครับห้อง
ความกว้าง
ห้องนั่งเล่น
เขามีห้องนั่งเล่นแยกเฮ้ยนี่
กว้างมากนะครับ
อ่าขอย้ำขอย้ำราคาว่าพันหนึ่งพันสามร้อยนะก็
คือมากัน หนึ่งพันสามร้อย
ซึ่งเราพักเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
<laughs> นี่เขามีโซฟา
โซฟาปรับเป็น sofa bed ได้ด้วย
เบลเลอร์เลย sofa bed มีแอร์นะครับแล้วก็อันนี้มันเนี่ยเห็นไหม
อืม ปรับลงมานอนได้
เออกว้างเลย ทางนี้เป็น sink ตั้งอะไรนิดหน่อยแต่ทีนี้
อืม
รู้แล้วว่าเขาลืมอะไรเขาน่าจะยังไม่ได้ให้พวกอ่ากาต้มน้ำร้อนหรืออะไรพวกนี้นะ
อ่า
เออปกติมันมีในห้องอันนี้เขายังไม่ได้มีมา อ่ะก็เนี่ยมีช่องวางของมีอะไรก็ โอเค
ตู้เย็นนะตู้เย็นมีให้มี
อ่ะตู้เย็นตู้เย็นมีให้
complimentary มีน้ำให้
อ่ะน้ำสองขวดมีแก้วอันนี้ขนมเราซื้อมาเอง
อืม อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากก็คือหัวชาร์จนะครับ หมายถึงว่าจุด
อ่ะ
เสียบปลั๊กมีตรงนี้นะครับสองจุด
จุด จุดเสียบปลั๊กเนี่ยอันนี้อธิบายก่อนว่าที่มันมีตรงนี้เพราะว่ามันเป็นเครื่องครัวใช่ไหมแล้วตรงนี้มันเป็นโต๊ะทำงาน
อืม อืม อ่า เขาก็มีให้อีก
นี่มีอีกสองรู
ใช่ มีสองรูนะครับ
คือสมกับเป็นโรงแรมสมัยใหม่
อืม
มีปลั๊กเยอะ ถ้าเป็นโรงแรมเมื่อก่อนนี่เราอาจจะต้องถอดปลั๊กทีวีมาเสียบชาร์จโทรศัพท์กันถ้าจำกันได้ถ้าโรงแรมเก่าๆนะเขาจะไม่ค่อยมีรูปลั๊กนี่ตรงนี้มีสองนี่มีสองรูนะ
ใช่ใช่
ตรงนี้โซฟามีไหม ตรงนี้ไม่มีเขาจะมีให้ตรงนี้
ไม่มี อ่า มาอยู่ตรงนี้แทนนะครับ แต่เรียกว่าปลั๊กเยอะ
ปลั๊กเยอะจริงแต่เนี่ยเสียดายนะ
อืม
เราอยากได้ปลั๊กตรงนี้
ใช่ใช่ไว้
แบบว่าเราดูทีวีหรือเล่นโทรศัพท์อะไรกันตรงเนี้ยตรงนี้มันน่าจะเป็นโซนที่
อืม
เรานั่งพักผ่อนเวลามานะ
เน็ตที่เนี่ยเขาแรงจริงนะครับ คืออันนี้ประทับใจส่วนตัวเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเล่นเกมดูหนังเมื่อคืนก็เล่นบน iPad นะครับ ความเร็วเน็ตคือใช้ได้ดีเลย
ทีวีนะครับเขาเป็นเห็นไหม
อืม มี Netflix มี
อ่าเดี๋ยวเราไล่ดู
YouTube ดูให้หมด
เขามีอะไรบ้าง ก็มี เอ เอส Play ใช่ไหม
อืม
เอช บี โอ Go เมื่อกี้เห็นละ
ก็เป็น Android ที วี นะครับ มีครบหมด
อ่ามันก็เป็นกล่อง Android ดู YouTube ดู อะไรได้ วี ที วี Monomax เอช บี โอ Go นะ
อืม มีให้หมด
แล้วก็พวกช่องทีวีต่างๆนะ
อืม
อ่า อ่ะฟรีทีวีก็มีนะฮะ
ดูได้ครบ
อ๋อนี่นะกล่องน่าจะอยู่ตรงนี้เขาไว้ข้างหลัง
เขาซ่อนกล่องไว้ข้างหลัง
ใช่เพราะว่าไออันนี้มันรีโมทเป็นเรดิโอด้วยใช่ไหม
อืม
มันไม่ต้องชี้เอาจริงๆถือว่า อยู่ในห้องเราก็
happy
happy นะเหมือนอยู่บ้าน
เออ นอนสบายมากนะครับ นี่อันเนี้ยคือเมื่อวานมาถึงปุ๊บก็หลับตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับก่อนจะไปนอนห้องนอน
เออ อ่า โอ้แต่แอร์เขาเย็น แอร์เขาเย็นจริง
แอร์เย็นจริง เปิดแป๊บเดียวคือแบบเย็นเลย
ไม่อ่ะ ทีนี้พอเราเดินเข้ามาใช่ไหมอ่ะนี่จะเป็นห้องนอน
ห้องนอนนะครับ
นี่เขามีห้องนอนแยกมา
อืม ห้องนอนแยกต่างหาก
ปึ๊บ อ่ะก็
นอนจริง
นอนจริงนะฮะ ผ้าปูเลย
นอนไปเรียบร้อย ขอโทษห้อง
เฮ้ยแต่ว่า
ยับไปหน่อยนึง นุ่มมาก
โอ้เออ
สเกลเตียงคือแบบ เนี่ย
เยี่ยม
พี่แดนลงไปนอนเนี่ยได้ทั้งตัวเลย สบายๆเหลือๆ
เฮ้ยมันเป็นเตียง king size
แล้วก็แอร์นะครับ แอร์ในห้องนอนก็มีต่างหาก
มีเครื่องหนึ่ง
อืม
แอร์แยกกันผีสองตัว ห้องนั่งเล่นกับห้องนี้อ่ะส่วนในนี้
มีปลั๊กให้พร้อม
มีปลั๊ก นั่งทำงานได้อีกที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็นี่หัวเตียงมีปลั๊กอีกสี่
อืม
คือเราสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้เป็นสิบเครื่องพร้อมกันถ้าเรามาพักในห้องนี้
คือแบบ
ปลั๊กโคตรเยอะห้องนี้สี่ห้องนี้หก ห้องนี้หกรู
หกรูนะครับ
คือปกติเราอะไปต่างจังหวัดใช่ไหมเราจะชอบพกไอ้ปลั๊กรางเผื่อไว้
อืม
เวลาเรามีพวกกล้องเอยโทรศัพท์เอยเยอะๆที่นี่ไม่เป็นไร
อืม เอาแต่อะแดปเตอร์มาอย่างเดียวพอ
ใช่อ่ะต่อมาห้องน้ำ
มีนี่ด้วย มี
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านะครับ
เรียกว่าที่แขวนผ้าก็ได้มันไม่ใช่
อืม ที่แขวนผ้ามีให้พร้อม
อ่ะเดี๋ยวก่อนขอบอกก่อน ในเนี้ยตอนแรกเขามีผ้าเช็ดตัวมาให้นะเราดึงไปใช้แล้วโอเค
อ่า
เดี๋ยวจะคิดว่าไม่มีผ้าเช็ดตัวให้อ่ะ
ห้องน้ำเป็นแบบทะลุนะครับ
ห้องน้ำ
เข้าจากด้านหน้าก็ได้
นี่ห้องน้ำก็อันนี้ก็ไม่ได้มีอาบน้ำนะแต่ก็โอเคมีเครื่องทำน้ำอุ่นมี อ่าสบู่แชมพู
ของจะเป็นมีครบ
มีครบอ่ะ อ่างล้างหน้า
กระจกใหญ่มาก
กระจกอ่ะใช้ได้อ่ะแล้วพอเราเดินออกมา
ใหญ่จริง ทะลุห้องหลับได้นะครับ
เราก็จะเป็นทางเข้าละเนี่ยมันก็จะเดิน
อืม
ก็คือพื้นที่ห้องน่าจะประมาณ เท่าไหร่ได้อ่ะหกหกเมตรป่ะอู้เจ็ดคูณเจ็ดเมตรได้เนาะพื้นที่ทั้งหมด ใหญ่มากเลย
ได้อยู่ ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่อ่ะแล้วก็ทีนี้เป็นระเบียง
เนี่ยระเบียงก็เป็นพื้นที่แบบ ส่วนตัวนะครับ มีเก้าอี้ให้เออ
มี โต๊ะนะก็ เอาเป็นว่า นั่งดื่มเครื่องดื่ม
อืม
อะไรอย่างนี้
ชิลเอาท์ข้างนอกได้
แต่ว่า แต่ว่า ไม่ใช่ฤดูนี้นะฮะเหงื่อแตก
อืม กลางคืนพอได้
แต่
กลางคืนพอได้
คือคือพอได้ อันนี้คือห้องราคา หนึ่งพัน บาทนะที่ตอนนี้โปรห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
เออกว้างนะ
อืม
เฮ้ยจริงๆอ่ะ ถ้ามาห้องนี้ก็ถือว่าโอ้โห คุ้มราคาเลยนะ
คุ้มอยู่
เนี่ยทุกอย่างใหม่หมด
อืม
แล้วก็ เครื่องใช้ทุกอย่าง
ครบแล้วนะ
เหมือนห้องนู้นเลยเหมือนห้องที่เราพักเลยอันนี้
เออ แอร์มีทีวีมีปลั๊กหัวเตียงมี
อันนี้ อ่ะ ปลั๊กหัวเตียงมีพอร์ตไฟ
ครบ สองฝั่งด้วยนะที่สำคัญ
โต๊ะโซฟาทีวีมีหมด เดี๋ยว
เฮ้ย อันนี้ผมชอบมาก มี ยู เอส บี Charger ให้เลยครับ มีให้เรียบร้อยนะ
อ่ามีด้วย
โอ้ ดีจริง โอ้
อันนี้ก็บอกก่อนว่า คือไหนๆเราถ่ายแล้วก็เลยขอเขาว่า มาขอถ่ายหน่อยจะได้ให้เห็นกันเลยว่าห้องทั้งสองไทป์เป็นยังไง
อืม อืม
นะครับแล้วก็ตัวห้องเอ่อ ห้องตัวเนี้ยจะมีสองแบบก็คือเตียง king size กับห้องเตียงคู่
อืม
ก็ถ้ามาสองคนจะแยกเตียงกันก็บอกเขา มีห้องเหมือนกัน เฮ้ยแต่อันนี้อันนี้เด่นกว่าฝั่งนู้นนะตู้เย็นใหญ่
อืม ตู้เย็นใหญ่ดี
ตู้เย็นใหญ่
ใช่
จะบอกว่าคุ้นมากเพราะที่บ้านก็ใช้ตัวนี้
ถ้ามีเด็กมาด้วยนี่น่าจะชอบเลยใส่ของกินใส่ขนม
ใช่ เออ โอเค โอ้ตู้เย็นคือคุ้นเคยมาก
อืม
ใช้ดีนะครับตรงนี้มีระเบียงอยู่นะ เออก็ นั่งชมนกชมไม้ชมวิวได้แต่ว่า
อืม
เรา อันเนี้ย ถ้าถ้าเรามองไปด้านนู้นนะนะจะเป็นเขื่อน
อืม
อ่าเนี่ยจะเห็นเห็นต้นไม้เนี่ยสุดต้นไม้เนี่ยตรงนี้เป็นเขื่อนละ วิวดีตรงนั้น
อืม ลม ลมสบาย
อ่า
มีความเป็นส่วนตัว
ก็ พอมา พอจะนั่งอะไรได้นิดหน่อย
อืม
อ่า
ที่แขวนผ้าเขาใหญ่มาก
เฮ้ย แต่เนี่ยเป็นเป็นห้องเดี่ยวถ้าถ้าพูดถึงว่าโอเคตอนนี้ห้าร้อยเก้าสิบคือคุ้มมากแต่หนึ่งพันมันก็โอเคมากอยู่ดี
อืม อืม
กว้างขนาดนี้
ใช่
อ่ะ
ห้องดีด้วย
เดี๋ยวดูห้องน้ำหน่อยอ่า
อ๋อเป็นแบบเลื่อนนะครับประตูห้องน้ำ
ก็เป็นตู้อ่ะ
โอ้
อ่ะเปิดไฟเปิดไฟอ๋อถอดคีย์การ์ดอยู่อ่ะไม่เป็นไรพอเห็นนะ
อันนี้ดี
อ่ะก็สะดวกสบายสะอาด
มีครบทุกอย่างนะครับ มีอ่างล้างหน้า มีโถชักโครกนะครับ
อ่ะ
มีห้องอาบน้ำนะ เป็นห้องแบบห้องปิดด้วยนะ นี่ดีมากเลย
มี ล้างนู่นล้างนี่นิดหน่อยตรงนี้
อืม
โอเค
ครบทุกอย่างแหละ เรียกว่าไม่มีอะไรขาด
เออจริงๆมาพักห้องนี้ก็ก็โอเคแล้วนะ
อืม
ดีเลยล่ะ
ก็อย่างที่พี่แดนเขาพามาแนะนำนะครับ วันนี้ก็เห็นภาพของตราดธารารีสอร์ท
อ่า ใช่
ดีมาก
เปิดใหม่คุ้มมากเลย
อืม ช่วงนี้ถ้าใครมาพักที่ตราดนะครับ รีบมาเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีนะครับผม
มาให้ทันใช่
แต่ถึงไม่มีโปรก็คุ้มนะ
ก็ก็ดูโอเคอยู่ดี
เออ
อ่ะทีนี้จะบอกก่อนว่าตัวโรงแรมนี้เนี่ยมันอาจทางเข้าอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่ายังไงก็เดี๋ยวส่งพิกัด
อืม
Google อยู่แล้ว
อ่า เดี๋ยวแปะ
เป๊ะ
Google Map ไว้ให้นะครับ จะได้มากันถูก
ๆครับผมจริงๆ search ก็เจอพอลอง search แล้วใน Google Map ก็เจอ
ถ้าในแง่ของการเดินทางนะครับ เข้าตัวเมืองตราดเนี่ยใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้นครับก็
อ่าเข้าซอยมาก็เจอ
ถึงแล้วนะครับผม
ใช่ ไม่ติดถนนใหญ่เฉยๆอ่ะ
อืม แค่ไม่ติดถนนใหญ่ แต่ว่าในแง่ของความใกล้เมืองก็ยังใกล้อยู่ดีครับ
โอ้แป๊บเดียวถึง
โอเค
ครับผมโอเค
วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย